ลิงกระโดดลอดบ่วงไฟครับ เสียงตบมือสักครั้งเป็นกำลังใจมอบให้กับพี่ปื๊ดลอดบ่วงไฟ เปิดจำเปิดเปิดจำเปิดเปิดจำเปิด
ให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราชาวคณะนะครับประกิตโชว์ละครลิงนะฮะ ตัวละครออกสู่ด้านหน้าเวทีกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักเลยว่าวันนี้เรามีใครมากันบ้างใครเป็นพระเอกนางเอกของเรา
อาทิเช่นเลยเนี่ยเราอยากจะแนะนำนะคะในส่วนของ
นะครับ ดีเลย
คนกันเป็นห้วยมงคลนั่นเองเพื่อที่เป็นความที่
ใช่นะ วันนี้มาสวมบทบาทเป็นนักดาบนะครับนักดาบไร้เทียมทาน
ดีความเป็นมงคลนะคะห้วยคดเนาะ มันมาจากคดเคี้ยวแต่ถ้าเกิดคำว่ามงคลก็จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะนี่ก็เลยเปลี่ยนชื่อค่ะ
The Sword Fighter โอเค พระเอกปืนวันนี้เป็นนักดาบ นางเอกสาวที่แสนสวยของเราคุณกาญจนา
นะคะทาง นิทรรศการนิทาก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดห้วยมงคลนั่นเองโอ้โหเป็นไงก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานและใหม่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องราวของอุทยานราชภัฏเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ตำบลหนองแปนะคะ
ลุกขึ้นยืนอยู่นี่ วันนี้มาเป็นนักร้องสาวในคาเฟ่ สวัสดีท่านผู้ชมยัง สวัสดีค่ะหนูชื่อกาญจนา
ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เขามีการจัด
วันนี้มาเป็นนักร้องสาวในคาเฟ่เชิญนั่งลงให้สุภาพเรียบร้อย
renovate ใหม่จัดทำกระบวนการการเข้าชมใหม่ถ้าเกิดใครไปก็ต้องพกบัตรประชาชนไปด้วยนะคะแล้วก็นั่งรถรางไปด้วยเปิดมานะคะ
นางให้สมกับเป็นกุลสตรีลิง นี่ตัวละครเสนอผลงานการแสดงให้ชมครับ
ในจุดสำคัญตรงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการจัด
นักดาบไร้เทียมทานเริ่มเรื่องเลยครับ
รู้แล้วก็การเพิ่มความรู้ให้สำหรับผู้ที่รู้อยู่แล้วด้วยและคนที่ไม่รู้เลยได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการมีชีวิตของเราค่ะ
นักดาบไร้เทียมทาน
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ใครอยากจะเห็นของมีชีวิตนะคะหรือว่า
ดาบของเขาใช้สองเล่ม
น้อง ลิงน้อยน่ารักค่ะด้านบนเวทีของเรานะคะเรียนเชิญรับชมได้
ดาบคู่สู้ตาย
เช่นเดียวกันนะคะบรรยากาศสบายๆชิลๆแบบนี้การ10
อ่ะรับดาบไปเลย
วัน 10 คืนเนี่ยน้องหวานฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับของมา
อ่ะ รับดาบไปเลย สอง
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญสักการะก็เรียนเชิญได้เช่นเดียวกันนะคะที่ส่วนบูชาของเราค่ะ
สามรับดาบปุ๊บ นี่ ขอบคุณครับอีกหนึ่งเล่มอีกหนึ่งเล่มเล่มหนึ่ง
เอาล่ะบรรยากาศสบายๆตรงนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมความสนุกด้านบนเวที
นับหนึ่งสอง สามรับดาบปุ๊บ
นะคะกับน่ารักน่ารักนะคะขอบคุณ
น่า ดีมากอาจารย์ โอเคเก่งมาก อีกยกหนึ่งขอปีมวยให้หน่อย พบกับนักดาบไร้เทียมทาน เอาจริงครับ ขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์ฟัน ขวา ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหัวหัวหัวแทงท้อง ตบมือให้นักดาบด้วยครับ นี่ยอดนักดาบโย่ เซลฟี่เลยลูกมานั่งมานั่งข้าง มองกล้องด้วยลูกมองกล้อง มองกล้องลูก
นี่แน่ลิงกระโดดลอดบ่วง เปิดจำเปิด เปิดเปิดจำเปิดจะจะเอ๊บเล็งให้ดีอ่ะเอ๊บ เด็กโจปะตะเด็กโจ เฮ้ยนี่แน่ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครั้งแรกอ่ะล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ไม่แหลมไม่คมครับผมเช็คอุปกรณ์ให้ชมทุกเล่มทุกด้ามของเราทำการ safety ไว้หมดแล้วไม่ให้เกิดอันตรายกับน้องลิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของปีศาจน้องเด็กจะทำการกระโดดลอดบ่วงมีดโชว์ Ladies and gentlemen ลิงกระโดดลอดบ่วงมีดโดยน้องเด็ก เด็กโชว์ บ่วงมีด ประจำประยับ ผมเก่งไหมครับเอ้ย น้องเด็กโชว์ นะจะทิ้งจะอาบ ลอดบ่วงมีดจากน้องเด็ก ชะเท่งชะ ชะจะเท่งเท่งเปิดจำเปิดเปิดจำเปิดจับนี่แน่ เด็กโจ เอา1 2 3เปิดโชว์ เฮิบ แน่ เดินไปทักทายแฟนคลับ ไปนั่งเล่นกับน้องหน้าเวทีซะแล้ว เด็กหายไป1 2 3เปิดโชว์ ลังกาหลังรอบที่3โย โอเช5 6 7 8 9 10อัพชับโอเค ลิงกระโดดลอดบ่วงไฟครับ เสียงตบมือสักครั้งเป็นกำลังใจมอบให้กับพี่ปื๊ดลอดบ่วงไฟ เปิดจำเปิดเปิดจำเปิดเปิดจำปึ๊บ เปิดโชว์อ้าวมา ชะสิ่งจะอาบนี่แน่เปิดโชว์ครับเปิดโชว์ โอเค อ่ะเชิญกลับเลยครับ พระเอกเปิดเอีย โอเคขอบคุณครับ นี่ลิงกระโดดลอดบ่วงไฟ และหลังจากนั้นมาชมประเภทฝีมือของเรากันมั่ง ผมจะชก ประเภทฝีมือหน่อย อันดับแรกผมมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งนะครับอย่ารบกวนหน่อย นะครับ พนม รบกวนหน่อยดิเอาเชือกมัดมือให้ลุงหน่อย แก้เชือกให้เวลาพี่ปื๊ด1 นาทีแก้เชือกให้หน่อยโดนเชือกมัดอยู่นี่แน่นมากดิ้นไม่ออกเลยเปิดโชว์ นี่เป็นยังไง อีกทีไหม ลองอีกทีมา โอเค ครั้งที่สอง เปิดโชว์ เก่งมากพระเอกเปิด เก่งนะนะนะใช่ไหมโชว์ปะตะเด็กโชว์ เด็กโชว์พี่ปื๊ดนี่แกะได้พี่ปื๊ดเก่งมากอย่าต้องเด็กแก้เชือกให้น้องๆดีกว่าอ่ะเล่นกับน้องๆหน่อยเปิดเปิดจำเปิดเปิดจำเปิดเปิดจำเปิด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 จำเปิด ชะเท่งชะเท่งชะอะชะเท่งเท่งเอิบเอิบเอิบไอ้ยักษ์โอ้โห เก่งไหมเก่งไหมเอ้าขออีกสักคนเถอะนะ เด็กโชว์1 2 3เอ้า ชะทิ้งชะอาชะเท่งเท่งเอ้าเอ้าเอ้ชะเอ้าเฮียเฮ้ยนี่แน่ ตอนนี้เร็วขึ้นแล้วนะ มาแล้วคราวนี้น้องๆมาเยอะขึ้นแล้วคราวนี้ เอามาเป็นแถวแล้วคราวนี้ เด็กโจ ชึบ ชึบอ่ะ1 2 3น้องเด็ก ปะตะน้องเด็กน้องเด็กปะตะน้องเด็ก ชะ โอ้โห ฝีมือจัดจ้านจริงเลย ลิงควงกระบองไฟ มาชมความสามารถของคุณกาญจนา ลีลาการควงกระบองไฟ ชะชะ ชะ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  ชะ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  โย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  เอาเช ดับไฟเรียบร้อยก่อนครับขอบคุณครับใครอยากได้รูปได้ภาพนะใครอยากจะให้รางวัลน้องนะมาใส่หาบใส่ในตะกร้าได้นะครับด้านหน้า ขอบคุณนะครับเอาละ